อรุณสวัสดิ์ครับ เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วคือเรื่องของสายตาเอียง คลิปวันนี้เป็นเรื่องของตาเขครับ หยิบ iPad ของคุณขึ้นมา แล้วอ่าน ตาเข Strabismus นะตาเข ตาเหล่ ตาเอก นะ ก็คืออาการที่ตาทั้งสองข้างเนี่ยไม่อยู่ตรงแนวเดียวกัน ตาดำข้างใดข้างหนึ่งมีอาการเข นะอาจจะเฉียงเข้าด้านในไปทางหัวตา หรืออาจจะเฉียงออกด้านนอกไปทางหางตา หรือบางทีก็จะเฉียงขึ้นหรือไม่ก็เฉียงลง นะเนื่องจาก มีภาวะผิดปกติที่ทำให้การเคลื่อนไหวของลูกตาทั้งสองข้างเนี่ย นะมันขาดการประสานงานกันเหมือนกับคนปกติ นะซึ่งคนปกติเนี่ยเวลาที่เคลื่อนไหวลูกตาในลักษณะที่ประสานสอดคล้องกัน เพื่อให้เห็นภาพที่เป็นลักษณะสามมิติ โดยมีสมองเป็นตัวสั่งการมาที่กล้ามเนื้อกลอกลูกตาทั้งสองข้าง โรคนี้พบได้บ่อยในทารกและเด็กเล็ก แต่อาจพบในเด็กโตและผู้ใหญ่ก็ได้ สาเหตุ ในทารกแรกเกิดนั้นสายตายังเจริญไม่เต็มที่อาจจะมีอาการตาเขได้บ้าง แต่ถ้าอายุเลยหกเดือนไปแล้ว ยังมีอาการตาเขอยู่อีก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ สาเหตุอาจเกิดจากสายตาผิดปกติ เช่น สายตาสั้นหรือสายตายาว หรือมีความพิการของกล้ามเนื้อกลอกลูกตา ซึ่งอาจเป็นมาตั้งแต่กำเนิด หรือเกิดจากมะเร็งลูกตาในเด็ก ถ้าการตาเขเกิดขึ้นในภายหลังเมื่อพ้นวัยเด็กเล็ก มักจะเกิดจากกล้ามเนื้อกลอกลูกตาเป็นอัมพาตจากสาเหตุต่างๆ เช่น อาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะศีรษะได้รับการบาดเจ็บ เป็นเนื้องอกสมองเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เบาหวาน ไมแอสซีเนียเกวิส ทิคิโนซิส โบทูลิซึม นะซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้เป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้เรามีอาการตาเข อืม อาการ ถ้าเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เด็กเล็กมักจะไม่มีอาการอะไรนอกจากตาเข แต่ถ้าปล่อยไว้ ไม่รีบแก้ไขตาข้างที่เข จะมีอาการสายตาพิการได้ ทั้งนี้เพราะเด็กจะไม่ใช้ตาข้างนั้นในการมอง เพื่อหลีกเลี่ยงการมองเห็นภาพซ้อน โดยใช้ตาที่ดีเพียงข้างเดียว ก็แบบ นะเมื่อไม่ใช่ตาข้างนั้นนานๆเข้า สายตาก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนตาบอดในที่สุดภาวะ นี้เรียกว่าตาขี้เกียจ ในรายที่เป็นตาเขตอนโตมักจะมีอาการเห็นภาพสองภาพหรือเห็นภาพซ้อนร่วมด้วย และอาจมีอาการของโรคที่เป็นสาเหตุเช่นการปวดศีรษะ การมีไข้ นะมีการคลื่นไส้อาเจียนมีอาการท้องเดินเป็นต้น การรักษา ถ้าพบอาการตาเขเป็นครั้งคราวในทารกที่อายุต่ำกว่าหกเดือน ควรต้องเฝ้าติดตามดูอาการไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีอาการผิดปกติก็มักจะหายได้เองเมื่ออายุได้หกเดือน แต่ถ้าอายุนะพ้นหกเดือนไปแล้ว นะก็ยังไม่หายอีกเนี่ยก็ควรปรึกษาจักษุแพทย์ ถ้าทารกมีอาการตาเขตลอดเวลาหรือพบในเด็กอายุมากกว่าหกเดือน ควรแนะนำไปตรวจที่โรงพยาบาลโดยเร็ว หากปล่อยไว้ ตาข้างที่เขอาจเกิดภาวะตาขี้เกียจจนถึงขั้นตาบอดได้ ซึ่งการรักษานั้นก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยฝึกการใช้ตาข้างที่เขโดยการปิดตาข้างที่ดีวันละหลายชั่วโมง เพื่อให้ตาข้างที่เขได้ทำหน้าที่บ้าง ก็แบบ อืม ถ้ามีภาวะสายตาสั้นหรือสายตายาว อะไรอ่ะ ควรตัดแว่นตาใส่การรักษาโดยวิธีดังกล่าวอาจช่วยให้เด็กบางคนหายตาเขได้ภายในไม่กี่เดือน ถ้าตาเขมากๆหรือรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผลอาจต้องแก้ไขด้วยการผ่าตัด การรักษาอาการตาเขและตาขี้เกียจเมื่อกระทำก่อนอายุเด็กได้ สามถึงห้า ปี จะทำให้การมองเห็นกลับคืนสู่ปกติได้สูง ถ้าอายุ ห้าถึงเจ็ด ปีอาการตาขี้เกียจต้องใช้เวลารักษานานขึ้น และถ้าอายุมากกว่าเจ็ดปี การรักษาตาขี้เกียจมักจะไม่ค่อยได้ผลเพราะหลังวัยนี้ไปแล้วตาข้างที่เขอาจจะมีอาการสายตาพิการอย่างถาวรจนยากที่จะแก้ไขได้ ถ้าพบอาการตาเขในเด็กโตหรือผู้ใหญ่ที่สงสัยว่ามีสาเหตุมาจากโรคอื่นๆควรส่งปรึกษาจักษุแพทย์ ซึ่งจะได้ทำการตรวจหาสาเหตุและให้การรักษาตามสาเหตุที่พบ ส่วนใหญ่ภายหลังการรักษาโรคที่เป็นสาเหตุให้หายแล้วตาเขมักจะหายเองได้ แต่ถ้าไม่หาย อาจต้องใส่แว่นหรือทำการแก้ไขด้วยการฉีดสารโบทูลินหรือโบท็อกซ์หรือต้องทำการผ่าตัด ข้อแนะนำทารกทุกคนควรได้รับการกรองอาการตาเขเป็นระยะระยะ ตั้งแต่อายุได้ สองถึงสาม เดือน อาการตาเขที่พบในทารกและเด็กเล็กควรนึกถึงไว้เสมอว่า อาจมีสาเหตุผิดปกติที่ซ่อนเร้นอยู่ควรได้รับการรักษาก่อนอายุ สามถึงห้า ปี อย่าเข้าใจผิดว่าโตขึ้นจะหายเองได้ มิฉะนั้นเด็กอาจจะตาเขและสายตาพิการอย่างถาวรไปตลอดชีวิต นะช่วงเด็กแรกเกิดในช่วง สองถึงสาม เดือนก็ควรจะพาไปตรวจสายตาที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะได้หาสาเหตุไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะถ้าในเด็กที่อายุไม่เกิน หก เดือน ก็มีโอกาสที่จะรักษาหายและเป็นปกติได้แต่ถ้าเกินจากหกเดือนไปแล้ว ก็ เปอร์เซ็นต์การรักษาให้หายขาดก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้น ก็อย่าลืมพาลูกของท่านนะหลานของท่านไปตรวจ และนี่คือทั้งหมดของอาการตาเขตาเหล่ ถ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ